JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาอ่านออกเสียงนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูเขียวนะคะ มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้อ่านออกเสียงและก็ทราบความหมายนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาอ่านออกเสียงตามคุณครูเขียวได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงทุกคนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เรามาทบทวนนะคะ อักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปท่องนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะ อักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยคุณครูเขียวตอบด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆของคุณครูนะคะ เก่งทุกคนเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆ อักษรในภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมด 26 ตัวนะคะ เด็กๆของคุณครูเก่งมากๆนะคะ เด็กๆสามารถจำได้ทุกคนเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาท่องนะคะ และก็เพื่อเป็นการฝึกทบทวนนะคะ อักษรภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อปูพื้นฐานนะคะ ให้เด็กๆนะคะสามารถนะคะ อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เด็กทราบไหมวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษานะคะ สากลที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ เด็กของคุณครูพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูทุกคนเลยนะคะ ไปท่องกันเลยค่ะ A A เด็กๆต้องท่อง3รอบนะคะ A A ant A A ant เด็กๆพูดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ A A ant A A ant เก่งมากค่ะ B B bird B B bird B B bird แล้วก็เด็กคนไหนที่ยังไม่อ่านนะคะ อ่านตามคุณครูเขียวอีกรอบนึงค่ะ B B bird แปลว่านกนะคะ C K cat C K cat C K cat เด็กๆ อ่านตามครูอีกรอบนึงค่ะ C K cat แปลว่าแมวนะคะ เด็กๆของคุณครูอ่านตามหรือยังเอ่ย เด็กมาอ่านคำต่อไปเลยนะคะ D the dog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  นะคะ แปลว่าน้องหมานะคะเด็กๆคะ คุณครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามคุณครูเขียวอีกรอบนึงค่ะ D the dog เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ อ่านคำต่อไปเลยนะคะ E E egg E E egg E E egg Egg แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูยังไม่ได้บอกเลยนะคะ เด็กๆก็รู้แล้วว่า egg แปลว่าไข่นะคะ คุณครูนะคะ ขอทวนคำนี้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าอักษรตัวนี้ค่อนข้างจะอ่านออกเสียงยากนิดนึงนะคะ E E egg แปลว่าไข่นะคะ
F for fish F for fish F for fish
เด็กๆคะ ภาพนี้นะคะ F for fish นะคะ แปลว่าปลานะคะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ G girl G girl Giraffe G girl Giraffe ใครที่ยังอ่านออกเสียงไม่ทันนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ G girl giraffe G girl giraffe ว้าว เด็กๆ อ่านออกเสียงตามคุณครูทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ H her hot H her hot อีกรอบหนึ่งนะคะ H her hot สำหรับตัว H นะคะ เขาจะออกเสียงว่า H her นะคะ hot hot แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าม้านะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ H her hot เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปนะคะ I E ice cream คำนี้ยาวจังเลย I E ice cream ตัว I นะคะจะออกเสียงว่า e นะคะ I E ก็เหมือนกับสระไอนะคะ ออกเสียงคล้ายๆสระอีนะคะ เด็กๆ คุณครูขอให้เด็กๆพูดอีกรอบนึงนะคะ I E I E I E ice cream เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆตัว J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 ack J J Jack J J Jack ตัว J นะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกับจอจานนะคะเด็กๆ ใครที่ยังไม่ได้พูดนะคะ ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงค่ะ J J Jack เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นอักษร K นะคะ K K kangaroo K K kangaroo K K kangaroo อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัว K นะคะ เขาจะออกเสียงเป็น K เหมือนกับคอควายนะคะ เด็กๆ อย่าลืมพูดตามครูเขียวนะคะ K K kangaroo K K kangaroo เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ต่อไป L L lion L L lion L L lion ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว L นะคะ L เขาจะออกเสียงเหมือนกับลอลิงนะคะ เอ๊มีเด็กคนไหนที่ยังไม่ได้อ่านออกเสียงตามคุณครูเขียวหรือเปล่านะ ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนึงนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ L lion L lion แปลว่า lion แปลว่าอะไรคะ ว้าว เก่งมากค่ะ แปลว่า สิงโตนะคะ เด็กๆคะ มาดูคำต่อไปเลยค่ะ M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  monkey M monkey M monkey แปลว่าอะไรคะ monkey แปลว่าลิงนะคะ เด็กๆ ตัว M นะคะ จะออกเสียงเหมือนกับมอม้านะคะ M M M นะคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับเด็กคนไหนที่ยังไม่อ่านนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ M M M monkey ว้าว เด็กๆ อ่านครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ มาอ่านตัวอักษรตัวต่อไปเลยนะคะ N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  nurse N nurse แปลว่าอะไรคะเด็กๆ nurse แปลว่า นางพยาบาลนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนะคะสำหรับคนที่อ่านไม่ทันนะคะ คุณครูเขียวจะอ่านไปช้าๆนะคะ N N N nerd เก่งมากค่ะเด็กๆ อ้าว เด็กๆต่อไปเป็นตัวอะไรนะคะ น่ารักจังเลยสีชมพูด้วย เด็ก ผู้หญิงคงจะชอบน่าดูเลย O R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  octopus O R octopus O R octopus ว้าว เด็กๆ อ่านพร้อมคุณครูทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย แต่ว่าเด็กคนไหนที่ไม่ยอมอ่านไม่ได้นะคะ ต้องอ่านตามคุณครูทุกคนเลยนะ มาดูภาพต่อไป โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ People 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 palace people parrot people parrot เก่งมากเลยค่ะ people parrot แปลว่าอะไรนะ แปลว่านกแก้วนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ นกแก้วเขานะคะ สามารถเลียนเสียงพูดคนได้ด้วยนะคะ เด็กๆ บ้านใครมีนกแก้ว ก็จะหลงรักนกแก้วนะคะ เราพูดคำไหนนกแก้วสามารถพูดตามเลยนะคะ เป็นนกที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะคะ แถมยังพูดภาษาของคนได้ด้วยนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยใช่ไหมคะ ส่วนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ออกเสียงนะคะ คุณครูนะคะ ขอให้ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงนะคะ people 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 parrot นกแก้วนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ มาอ่านออกเสียงนะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปเลยค่ะ Q ขวา queen Q ขวา queen Q ขวา queen แปลว่าอะไรคะ แปลว่าพระราชินีนะคะที่ปกครองประเทศต่างๆนะคะ สำหรับประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะ ที่เป็นผู้หญิงไงคะ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลย มีใครหน้าที่ยังไม่ได้อ่านพร้อมครูมีไหมเอ่ย ถ้ามีนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนึงนะคะ Q ขวา Q ขวา Q ขวา queen เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นภาพอะไรนะคะ เป็นภาพกระต่ายใช่ไหมคะ เด็กๆดูด้านบนเลยนะคะ R R R rabbit R rabbit ตัวนี้นะคะ ตัว R นะคะ จะออกเสียงเหมือนรอเรือนะคะ R R เก่งมากค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ R rabbit เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ S strawberry S strawberry S strawberry คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ S strawberry เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะมาดูต่อไปเลยนะคะ T T tiger T T tiger T T tiger แปลว่าอะไรคะ tiger คะเด็กๆ tiger แปลว่าเสือนะคะ ว้าว แล้วเสือมันร้องยังไงคะ เสือจะร้องอย่างนี้เลยนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะคะ ห้ามเข้าใกล้นะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนะคะ T T tiger T T tiger เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูคำต่อไปนะคะ U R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  umbrella U R umbrella อีกรอบนึงนะคะ U R umbrella แปลว่าอะไรคะ แปลว่าร่มนะคะ ที่เอาไว้กางกันแดดแล้วก็กันฝนยังไงล่ะคะ เด็กๆของคุณครูรู้จักและก็เคยใช้แน่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กๆตอบว่าใช่ น่ารักมากค่ะ ค่ะเด็กๆ มาดูคำต่อไปเลยนะคะ We were van We were van We were van ตัว V นะคะ ออกเสียงเหมือนวอแหวนเลยใช่ไหมคะ We were van เก่งมากค่ะเด็กๆ W were van W were van W were van เด็กๆ คะ ตัวนี้นะคะ อ่านได้สองแบบนะคะ อ่านว่า W หรือว่าอ่านว่าตัว W ก็ได้นะคะ แต่เวลาออกเสียงนะคะ ออกเสียงว่า W หรือว่าจะอ่านว่า W ก็ได้นะคะ เด็กๆ คะคุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งค่ะ W were van were van เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอักษร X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 -ray เด็กๆ คะ ตัว X นะคะ จะออกเสียงคล้ายซอโซ่นะคะ เป็น X ต้องทำปากซีดนะคะ X ray นะคะ X-ray ก็คือการที่นะคะ X-ray นะคะ เพื่อดูความผิดปกตินะคะ ของร่างกายนะคะ เวลาที่เราไอมากๆ อาจจะมีอะไรนะคะ อยู่ตรงลำคอหรือว่าเวลาที่มีอุบัติเหตุนะคะ เขาก็จะเอ็กซเรย์นะคะ เพื่อหาตรงไหนที่ทำให้เราเจ็บ อย่างเช่นกระดูกหักหรือว่ากระดูกแตกอย่างนี้นะคะ เด็กๆ คะ ทวนอีกรอบนึงค่ะ X X-ray เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูคำต่อไปนะคะ Y Y Y yellow Y yellow Y yellow แปลว่าสีเหลืองนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามนะคะ ค่ะ มาดูภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆ Z zebra Z zebra Z zebra แล้วเราก็มาทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆของคุณครูพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูทุกคนเลยนะคะ ไปท่องกันเลยค่ะ A A เด็กๆต้องท่อง3รอบนะคะ A A ant A A ant เด็กๆพูดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ A A ant A A ant เก่งมากค่ะ B B bird B B bird B B bird แล้วก็เด็กคนไหนที่ยังไม่อ่านนะคะ อ่านตามคุณครูเขียวอีกรอบนึงค่ะ B B bird แปลว่านกนะคะ C K cat C K cat C K cat เด็กๆอ่านตามครูอีกรอบนึงค่ะ C K cat แปลว่าแมวนะคะ เด็กๆของคุณครูอ่านตามหรือยังเอ่ย เด็กมาอ่านคำต่อไปเลยนะคะ D the dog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  นะคะ แปลว่าน้องหมานะคะ เด็กๆคะ คุณครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามคุณครูเขียวอีกรอบนึงค่ะ D the dog เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ อ่านคำต่อไปเลยนะคะ E E egg E E egg E E egg egg แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูยังไม่ได้บอกเลยนะคะ เด็กๆก็รู้แล้วว่า egg แปลว่าไข่นะคะ คุณครูนะคะ ขอทวนคำนี้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าอักษรตัวนี้ค่อนข้างจะอ่านออกเสียงยากนิดนึงนะคะ E E egg แปลว่าไข่นะคะ
F feet F feet F feet.
เด็กๆคะ ภาพนี้นะคะ F fish นะคะ แปลว่าปลานะคะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ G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 iraffe G giraffe ใครที่ยังอ่านออกเสียงไม่ทันนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ G girl giraffe G girl giraffe ว้าว เด็กๆ อ่านออกเสียงตามคุณครูทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ H her hot H her hot อีกรอบหนึ่งนะคะ H her hot สำหรับตัว H นะคะ เขาจะออกเสียงว่า H her นะคะ hot hot แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าม้านะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ H her hot เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปนะคะ I E ice cream คำนี้ยาวจังเลย I E ice cream ตัว I นะคะจะออกเสียงว่า e นะคะ I E ก็เหมือนกับสระไอนะคะ ออกเสียงคล้ายๆสระอีนะคะ เด็กๆ คุณครูขอให้เด็กๆ พูดอีกรอบหนึ่งนะคะ I E I E I E ice cream เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆตัว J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 ack J J Jack J J Jack ตัว J นะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกับจอจานนะคะ เด็กๆ ใครที่ยังไม่ได้พูดนะคะ ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนึงค่ะ J J Jack เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นอักษร K นะคะ K K kangaroo K K kangaroo K K kangaroo อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัว K นะคะ เขาจะออกเสียงเป็น K เหมือนกับคอควายนะคะ เด็กๆ อย่าลืมพูดตามครูเขียวนะคะ K K kangaroo K K kangaroo เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ต่อไป L L lion L L lion L L lion ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว L นะคะ L เขาจะออกเสียงเหมือนกับลอลิงนะคะ เอ๊มีเด็กคนไหนที่ยังไม่ได้อ่านออกเสียงตามคุณครูเขียวหรือเปล่านะ ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนึงนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ L lion L lion แปลว่า lion แปลว่าอะไรคะ ว้าว เก่งมากค่ะ แปลว่า สิงโตนะคะ เด็กๆคะ มาดูคำต่อไปเลยค่ะ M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  monkey M monkey M monkey แปลว่าอะไรคะ monkey แปลว่าลิงนะคะเด็กๆ ตัว M นะคะ จะออกเสียงเหมือนกับมอม้านะคะ M M M นะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับเด็กคนไหนที่ยังไม่อ่านนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ M M M monkey ว้าว เด็กๆ อ่านครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ มาอ่านตัวอักษรตัวต่อไปเลยนะคะ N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  nurse N nurse แปลว่าอะไรคะเด็กๆ nurse แปลว่า นางพยาบาลนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนะคะสำหรับคนที่อ่านไม่ทันนะคะ คุณครูเขียวจะอ่านไปช้าๆนะคะ N N N nurse เก่งมากค่ะเด็กๆ อ้าว เด็กๆต่อไปเป็นตัวอะไรนะคะ น่ารักจังเลยสีชมพูด้วย เด็ก ผู้หญิงคงจะชอบน่าดูเลย O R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  octopus O R octopus O R octopus ว้าว เด็กๆ อ่านพร้อมคุณครูทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมที่สุดเลย แต่ว่าเด็กคนไหนที่ไม่ยอมอ่านไม่ได้นะคะ ต้องอ่านตามคุณครูทุกคนเลยนะ มาดูภาพต่อไป โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ People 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 palace people parrot people parrot เก่งมากเลยค่ะ people parrot แปลว่าอะไรนะ แปลว่านกแก้วนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ นกแก้วเขานะคะ สามารถเลียนเสียงพูดคนได้ด้วยนะคะ เด็กๆ บ้านใครมีนกแก้วก็จะหลงรักนกแก้วนะคะ เราพูดคำไหนนกแก้วสามารถพูดตามเลยนะคะ เป็นนกที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักนะคะ แถมยังพูดภาษาของคนได้ด้วยนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยใช่ไหมคะ ส่วนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ออกเสียงนะคะ คุณครูนะคะ ขอให้ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ people people P parrot นกแก้วนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ มาอ่านออกเสียงนะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อไปเลยค่ะ Q ขวา Queen Q ขวา Queen Q ขวา Queen แปลว่าอะไรคะ แปลว่าพระราชินีนะคะที่ปกครองประเทศต่างๆนะคะสำหรับประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะ ที่เป็นผู้หญิงไงคะ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลย มีใครหน้าที่ยังไม่ได้อ่านพร้อมครูมีไหมเอ่ย ถ้ามีนะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนึงนะคะ Q ขวา Q ขวา Q ขวา Queen เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นภาพอะไรนะคะ เป็นภาพกระต่ายใช่ไหมคะ เด็กๆดูด้านบนเลยนะคะ R R R rabbit R rabbit ตัวนี้นะคะตัว R นะคะ จะออกเสียงเหมือนรอเรือนะคะ R R เก่งมากค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ R rabbit เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ S strawberry S strawberry S strawberry คุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ S strawberry เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะมาดูต่อไปเลยนะคะ T T tiger T T tiger T T tiger แปลว่าอะไรคะ tiger คะเด็กๆ tiger แปลว่าเสือนะคะ ว้าว แล้วเสือมันร้องยังไงคะ เสือจะร้องอย่างนี้เลยนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะคะ ห้ามเข้าใกล้นะคะ คุณครูทวนให้อีกรอบนะคะ T T tiger T T tiger เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูคำต่อไปนะคะ U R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  umbrella U R umbrella อีกรอบนึงนะคะ U R umbrella แปลว่าอะไรคะ แปลว่าร่มนะคะ ที่เอาไว้กางกันแดดแล้วก็กันฝนยังไงล่ะคะ เด็กๆของคุณครูรู้จักและก็เคยใช้แน่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ เด็กๆตอบว่าใช่ น่ารักมากค่ะ ค่ะเด็กๆ มาดูคำต่อไปเลยนะคะ We were van We were van We were van ตัว V นะคะ ออกเสียงเหมือนวอแหวนเลยใช่ไหมคะ We were van เก่งมากค่ะเด็กๆ W were van W W 1 W W 1 เด็กๆคะตัวนี้นะคะอ่านได้สองแบบนะคะ อ่านว่า W หรือว่าอ่านว่าตัว W ก็ได้นะคะ แต่เวลาออกเสียงนะคะ ออกเสียงว่า W หรือว่าจะอ่านว่า W ก็ได้นะคะ เด็กๆคะคุณครูทวนให้อีกรอบหนึ่งค่ะ W 1 W 1 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอักษร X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 -ray เด็กๆ คะ ตัว X นะคะจะออกเสียงคล้ายซอโซ่นะคะ เป็น X ต้องทำปากซีดนะคะ X ray นะคะ X-ray ก็คือการที่นะคะเอ็กซเรย์นะคะเพื่อดูความผิดปกตินะคะของร่างกายนะคะ เวลาที่เราไอมากๆ อาจจะมีอะไรนะคะอยู่ตรงลำคอหรือว่าเวลาที่มีอุบัติเหตุนะคะเขาก็จะเอ็กซเรย์นะคะเพื่อหาตรงไหนที่ทำให้เราเจ็บ อย่างเช่นกระดูกหักหรือว่ากระดูกแตกอย่างนี้นะคะ เด็กๆคะทวนอีกรอบนึงค่ะ X X-ray เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูคำต่อไปนะคะ Y Y Y yellow Y yellow Y yellow แปลว่าสีเหลืองนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามนะคะ ค่ะ มาดูภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆ Z zebra Z zebra Z zebra ค่ะเด็กๆ เราก็ท่องกันทั้งหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว คุณครูฝากเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย